อยากดูถนนที่น่ากลัวที่สุดในโลกที่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับผู้คนหรือเปล่า มาดูกันเลย มีข่าวลือว่าถนนลึกลับแห่งหนึ่งในเม็กซิโกที่มีคนอย่างน้อย สิบเจ็ด คนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าหน้าที่เรียกมันว่า The Road to Nowhere เพราะมันนำไปสู่ภูเขาแล้วก็เป็นทางตัน ไม่มีแม้แต่แมคโดนัลล์ นอกจากนี้ทั้งสองข้างของถนนยังมีทะเลทรายทอดยาวหลายกิโลเมตร บางครั้งก็เป็นคนที่ขับรถคนเดียว บางครั้งก็ครอบครัว พวกเขาทั้งหมดหายไป รถของพวกเขาหายไปพร้อมกับพวกเขาด้วย เจ้าหน้าที่ได้พูดถึงร้านกาแฟริมถนนที่นักท่องเที่ยวแวะหาของกิน อยู่มาวันหนึ่ง ครอบครัวที่มีสมาชิกสี่คนเข้ามาในร้านกาแฟแห่งนี้ พนักงานเสิร์ฟได้ยินการสนทนาระหว่างสามีและภรรยา มิลลี่วอลโดรสแนะนำให้สำรวจพื้นที่และดูทิวทัศน์ แต่ทอมวอลโดรสต้องการพักผ่อนและดื่มกาแฟ มิลลี่จึงพาลูกชายและลูกสาวของพวกเขาไปขับรถเล่นใกล้ๆ เธอบอกว่าพวกเขาจะกลับมาในอีกหนึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย เป็นเรื่องจริงไหม ตัดสินใจเอาเองนะ Interstate แปดสิบ ในสหรัฐอเมริกาเป็นสถานที่ที่มีสิ่งน่ากลัวเกิดขึ้นเป็นประจำ ส่วนนี้ของทางหลวงพิเศษนี้อยู่ทางตอนเหนือของเนวาดา บริเวณนี้เป็นที่รู้จักกันว่ามีพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับชีวิตและมีสภาพสุดโหดที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ลองนึกภาพการเดินทางไปที่นั่นดูสิ ในบางครั้งก็ไม่มีอะไรรอบๆเลยนอกจากทะเลทรายและไม้เลื้อย คุณอาจจะขับรถอยู่นานหลายชั่วโมง และไม่เห็นยานพาหนะหรือคนอื่นเลย เพราะงั้นส่วนนี้ของ ไอ แปดสิบ จึงมีชื่อเล่นที่สมควรได้รับว่า The Big Lonely หนึ่งในผู้ที่หายตัวไปคือแพทริกคาน ทหารผ่านศึกวัย แปดสิบหก ปี ก่อนที่เขาจะหายตัวไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้หยุดเขาไว้ที่ทางหลวง หมาของเขาอยู่กับเขาในรถ ต่อมามีคนเห็นรถของเขาจอดอยู่ข้างถนน ไม่พบคานและหมาของเขา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด ไม่นานมานี้เอง ผู้สูญหายอีกรายคือแนนดิกสัน อายุ เจ็ดสิบสาม ปี เธอกำลังเดินทางไปเยี่ยมพี่ชายของเธอ ตอนนั้นเธอไม่รู้เลยว่าเธอจะไม่มีวันไปถึงที่นั่น เธอหายตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ในที่สุดก็พบรถของเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เจ้าหน้าที่ไม่เคยไขคดีนี้ได้เลย จูดิต คาซิด้าวัย หกสิบสอง ปีก็ด้วย เธอหายตัวไปในพื้นที่เดียวกันในปี สองพันหก มีคนพบเห็นเธอครั้งสุดท้ายในร้านแมคโดนัลล์ที่เลิฟล็อกเนวาดา คุณคาซิด้าก็หายตัวไปเช่นกัน ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา มีรายงานการหายตัวไปอย่างลึกลับหลายร้อยครั้ง และเหตุการณ์ต่างๆที่ยังไม่คลี่คลายตลอดเส้นทาง ไอ แปดสิบ พบหลักฐานบางอย่างที่นั่น แต่ยังไม่เพียงพอที่จะรู้ว่ามันเป็นของใคร ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเก้า ในเวอร์จิเนียก็มีการหายตัวไปอย่างลึกลับเช่นกัน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีคดีผู้สูญหายเป็นหญิงสาวจำนวนมากผิดปกติ อลิเซียโชวาเตอร์เรโนสหายตัวไปในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มันเป็นแค่วันปกติสำหรับเธอ เธอกำลังจะไปพบแม่ของเธอและไปช้อปปิ้งกัน รถของเธอถูกพบที่ข้างทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเก้า ไม่มีใครพบเธออีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำด้วย ในสัปดาห์ต่อมา ผู้หญิงคนอื่นๆก็รายงานว่าชายแปลกหน้าคนหนึ่งพยายามจะโน้มน้าวให้พวกเธอไปที่ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเก้า ตำรวจได้เปิดเผยภาพร่างและได้รับเบาะแสมากกว่า หนึ่งหมื่น เบาะแส แต่ก็ยังไม่พบผู้ต้องสงสัย การหายตัวไปอย่างต่อเนื่องในปีต่อๆมา ตัวอย่างเช่น หญิงสาว ห้า คนหายตัวไปใน ห้า ปีระหว่าง สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสี่ นักสืบกล่าวว่าพวกเขากำลังตรวจสอบความเชื่อมโยงระหว่างคดีนี้ ต่อไปคือ The Trail of Tears หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าทางหลวงหมายเลข สิบหก ในแคนาดา ทุกอย่างเริ่มต้นจากการหายตัวไปของ gloria moody ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นเธอคือตอนที่เธอไปปาร์ตี้ หลายปีผ่านไป แม้จะมีความพยายามป้องกัน แต่ผู้คนก็ยังหายตัวไปที่นั่นเป็นประจำ เชื่อกันว่าคดีสุดท้ายเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด แมดิสันสกอตไปตั้งแคมป์ มีคนพบเต็นท์และรถของเธอ แต่ไม่มีใครเห็นแมดิสันอีกเลย ถนนต่อไปคือเส้นทางแอปพลาเชียนในสหรัฐอเมริกา เส้นทางนี้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ Great Smoky Mountain ที่สวยงาม อาจจะเป็นเพราะความสวยงามของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ มันจึงเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ มีผู้คนมาที่นี่ประมาณ สิบ ล้านคนทุกปี แต่ผู้ที่ขับรถหรือปีนเขาตามเส้นทางแอปพลาเชียนบางคนไม่เคยมีโอกาสได้ออกจากอุทยาน ลองดูคดีนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หลายครอบครัวได้ตั้งแคมป์ในอุทยานในวันพ่อ แต่โชคร้ายที่เดนนิสมาตินเด็กชายคนหนึ่งได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในระหว่างการไปเที่ยวครั้งนี้ ผู้คนกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนได้ค้นหาทั่วพื้นที่ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร ไม่มีใครพบเบาะแสอะไรเลย เจ็ด ปีต่อมา เทรนนี่ลินกิฟสันก็หายตัวไปในพื้นที่นั้นด้วย เธออยู่กับเพื่อนนักเรียนและครูกลุ่มใหญ่ พวกเขาทั้งหมดเดินป่าด้วยกันบนเส้นทางเดียวกัน เธอคือคนเดียวที่หายไป มีคนอื่นอยู่ข้างหน้าและข้างหลังเทรนนี่ แต่ที่น่าแปลกคือไม่มีใครเห็นเธอเลย การหายตัวไปของเธอยังคงไม่คลี่คลาย มีอีกคนที่หายตัวไปบนเส้นทางนั้นด้วย คนสามคนนี้หายตัวไปภายใต้สถานการณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะงั้นทางการจึงคิดว่าเหตุเหล่านี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกัน ทางหลวงฟลินเดอร์ในออสเตรเลียเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผู้คนหายตัวไปอย่างลึกลับ บนถนนสายนี้ ผู้คนที่หายตัวไปมักจะถูกพบ แต่ก็มักจะสายเกินไปสำหรับพวกเขา มีรายงานหลายกรณีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และคดีสุดท้ายก็เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่คนโบกรถไปจนถึงนักเรียนประถม ขอบเขตกว้างมาก ทางหลวงมีระยะ เก้าร้อย กิโลเมตร ขนาดของพื้นที่ค้นหาไม่ได้ช่วยเจ้าหน้าที่เช่นกัน มีเพียงสองคนเท่านั้นที่ถูกตั้งข้อหาสำหรับบางเหตุการณ์ แต่พวกเขาไม่ต้องขึ้นศาลด้วยซ้ำ แต่ถ้าไม่ใช่พวกเขาและเป็นคนอื่นล่ะ ทำไมอาชญากรรมถึงหยุด บุคคลที่กระทำผิดติดคุกงั้นหรอ พวกเขาหลบซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า หรือพวกเขายังคงอยู่ข้างนอกนั่นแล้วรอบางอย่างอยู่ ต่อไปไม่ใช่ถนนร้างเปล่าเปลี่ยวกลางทาง แต่เป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยงามในสหรัฐอเมริกา แม้ว่าจะมีความงามของธรรมชาติ แต่อุทยานแห่งชาติโยเซมิตีก็มีชื่อเสียงจากการเป็นอุทยานแห่งชาติที่ลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่นี่ก็เช่นกัน ผู้คนมักจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีหลายทฤษฎีอธิบายคดีเหล่านี้ บางคนถึงกับบอกว่าเป็นความผิดของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ เช่น วิญญาณ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มีบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้นที่นั่น ผู้คนจำนวนมากหายไปในอุทยานแห่งนี้ เมื่อพูดถึงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ นี่คือถนนผีสิงจากสหรัฐอเมริกาและเรื่องราวอันน่ากลัวของมัน ผมกำลังพูดถึงอารุสทุกเคาน์ตี้ ชื่อย่อๆคือทางหลวงหมายเลข สอง เอ ในเมน สภาพของทางหลวงหมายเลข สอง เอ ค่อนข้างอันตราย ถนนมีทางเลี้ยวหักศอกและถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะในฤดูหนาว ยิ่งไปกว่านั้น คนที่ขับผ่านยังบอกว่าเห็นผีสาวข้างถนน อีกเวอร์ชันหนึ่งคือ มีคนเห็นผู้หญิงร้องขอให้คนขับรถช่วยสามี เมื่อคนขับรถลงจากรถและพยายามเข้าใกล้เธอ ฟุฟเธอก็หายไป คนขับรถบรรทุกหลายคนโชคไม่ดีพอที่จะผ่านถนนสายนี้ไปได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ไม่ใช่แค่คนขับรถบรรทุกเท่านั้น ความน่ากลัวของถนนยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพลงอีกด้วย ถนนที่ เก้า คือ Riverview Drive ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ ถนนนี้ถูกเรียกว่าถนนของแอนนี่ ชื่อนี้มาจากผีของผู้หญิงที่ชื่อดาโอซี่ แอนนี่ไง ในตำนานเล่าว่าเธอประสบอุบัติเหตุโดนรถบรรทุกชนในคืนงานพรอมในยุค หกสิบ ผู้ขับขี่รถยนต์บางคนรายงานว่าได้ยินเสียงคนกรีดร้องจากที่นั่น จากนั้นหมอกลึกลับก็ปรากฏขึ้นเต็มไปหมด จู่ๆมันก็ปรากฏขึ้นมา นอกจากนี้ พวกเขายังอ้างว่ามีสัญญาณรบกวนในโทรศัพท์ของพวกเขาด้วย สถานที่หลอนอีกแห่งคือถนนแฮร์วูดในเชสเตอร์ฟิลด์สหราชอาณาจักร ตรอกยาว ห้า กิโลเมตรนี้ขึ้นชื่อเรื่องผีบาทหลวง มีข่าวลือว่าบาทหลวงบางคนถูกส่งไปยังแฮร์วูดเกรนจ์เพื่อทำงานในที่ดินเพื่อเป็นการลงโทษสำหรับการประพฤติมิชอบ บริเวณนี้มีสถานที่น่ากลัวอื่นด้วย สถานีสูบน้ำฮังเกอร์ฮิลที่ถูกทอดทิ้งยังอยู่ใกล้กับถนนผีสิง และบรรยากาศที่สถานีนั้นแปลกประหลาดมาก ระหว่างเดินทาง บางทีคุณไม่ควรจะผ่านถนนที่เคยมีคนหายไปมาก่อน เว้นแต่ว่าคุณจะชอบแสวงหาความตื่นเต้นน่ะนะ